ครับ สวัสดีครับ ก็ กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็มี เรื่องราวสำคัญ คือต้องพูดนะฮะ ในฐานะที่ เรามีโอกาสได้พูด ก็อยากจะพูดแทนคนไทยทั้งประเทศที่ไม่มีโอกาสได้พูด เนื่องจากกฎหมาย ปิดปากประชาชน จึงทำให้ความจริงเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมานะ สังคมไทย อยู่กันได้ข่าวสารที่หลอกลวงใส่ร้ายป้ายสีวันวันหนึ่งนะ สื่อสารมวลชนไม่ทำหน้าที่เป็นสื่อที่ดี นะฮะ รับจ้างสินรับสินบน นะ กล่าวหาใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ นี่คือหน้าที่ของสื่อสารมวลชนในประเทศไทย แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับคนในชาติ สิ่งที่เป็นความจริงไม่มีใครกล้าพูด แล้วก็ปกปิด ความจริงเอาไว้นะ นี่คือปัญหาสำคัญของชาติ เราเรียกว่าปัญหาสำคัญ เพราะว่าเนื่องจากความจริงนั้น ถ้าหากไม่ปรากฏออกมา แล้วสังคมก็สับสน ไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง ส่วนความเท็จที่สร้างกันขึ้นมาน่ะ รู้สึกว่าจะเป็นหน้าที่ ที่เป็นหน้าที่ของสื่อสารมวลชนโดยตรงที่ชอบสร้างความเท็จกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีนะ นี่คือสภาพของสังคมไทย ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ก็ ครบรอบ วันที่ ทหารทำการยึดอำนาจนะฮะ วันที่ 19 กันยายน ปี 2549 ผมจำได้ดีเลย เนื่องจาก มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่ร่วมกันต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรม ให้คนในชาติ แล้วทหารก็ ออกมายึดอำนาจ นะฮะ สังคมเวลานั้นแตกแยก มีคน ลุกขึ้นมา สร้างเรื่องเท็จกล่าวหาใส่ร้าย ปั้นน้ำเป็นตัว จนนำไปสู่การยึดอำนาจของทหาร ท่านผู้ฟังครับ การยึดอำนาจในวันนั้น ผมจำได้ดีเลยว่าประธานองคมนตรีชื่อพลเอกเปรมตินสูรานนท์พาทหารพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลิน เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำการยึดอำนาจ ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง สร้างกฎหมายขึ้นมาบังคับใช้ ซึ่งเป็นกฎหมายที่เอาเปรียบสังคม เอาเปรียบระบอบประชาธิปไตย ทำอะไรได้ทุกอย่างไม่มีความผิด นี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในการปกครอง ที่ไม่มีประเทศใดๆในโลกเขาทำกัน ยกเว้นประเทศที่ด้อยพัฒนาเท่านั้นที่ทำกัน แต่สิ่งที่น่าเสียใจที่สุดก็คือการเห็นดีเห็นชอบ ของพระมหากษัตริย์ ซึ่งมันมีกฎหมายคุ้มครองประชาชนมีกฎหมาย ทำให้ประชาชนอยู่อย่างสงบสุข มันมีเจ้าหน้าที่ของรัฐทหารตำรวจที่สามารถที่จะปราบปราม บุคคลที่ สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศชาติ เรามีกฎหมายเรามีเจ้าหน้าที่เรามีทุกอย่างแต่ไม่ปฏิบัติ นี่คือสิ่งที่มันเลวร้าย แต่ไม่ปฏิบัติ เมื่อไม่ปฏิบัติมันก็เป็นเส้นทางในการยึดอำนาจของทหารซึ่งเหมือนกับว่า วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า การยึดอำนาจสองครั้งพลเอกเปรมติณสูลานนท์ พาเข้าเฝ้าทั้งสองครั้ง สิ่งที่พลเอกเปรม ประธานองคมนตรีพาเข้าเฝ้าทั้งสองครั้งนั้น มีจุดประสงค์อะไร ข้ออ้างของมันก็คือปฏิรูปการปกครอง คำว่าปฏิรูปการปกครองนั้น การปกครองนั้นมันดีอยู่แล้ว แต่หลังจากยึดอำนาจมาสองครั้งผมยังไม่เคยเห็นอะไรที่มันปฏิรูปเลยยังไม่มีอะไรที่มันปฏิรูปขึ้นมาให้มันดีกว่าเดิมเลย ในเมื่อรัฐธรรมนูญปี 2540 มันดีอยู่แล้ว ท่านผู้ฟังครับ พวกทหารอ้างว่าต้องการเข้ามาปฏิรูป ท่านผู้ฟังมีความรู้สึกว่าประเทศไทยได้รับการปฏิรูปไหม ตลอดระยะเวลาที่ องคมนตรีเข้าไปทำหน้าที่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีประเทศไทยได้รับการปฏิรูปไหม และตลอดระยะเวลาที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยได้รับการปฏิรูปไหมผมถามถึง ข้ออ้างที่ว่าเข้ามายึดอำนาจและปฏิรูปเนี่ยแล้วมันมีการปฏิรูปไหม และสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่เป็นการปฏิรูป มันเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตย การที่ทหารเข้ามายึดอำนาจเนี่ยไม่ใช่ปฏิรูปแต่มันเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตย คนที่ทำลายระบอบประชาธิปไตยใคร ใครพาเข้าไปเข้าเฝ้า องคมนตรี องคมนตรีพาเข้าไปเข้าเฝ้าแล้วฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง ทำลายระบอบการปกครองโดยมีข้ออ้างว่าต้องการรักษาความสงบภายในประเทศแล้วปฏิรูปการปกครองผมถามว่า หลังจากนั้นมาเนี่ยประเทศไทยมันดีกว่าเดิมไหม ประชาชนได้รับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นจาก การที่ทหารเข้ามายึดอำนาจไหมผมถามคนไทยทั้งประเทศเวลานี้ดู ไอ้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามันบริหารประเทศมา 8-9 ปีประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรืองไหม ผมถามสื่อสารมวลชนที่มันกล่าวหาใส่ร้ายนักการเมืองพลเรือนที่เขาทำหน้าที่ตามหลักการที่ถูกต้องเนี่ยที่ไปใส่ร้ายเขาเนี่ย ผมถามว่ามันมีความเจริญก้าวหน้าไหมประเทศไทย มันได้รับการปฏิรูปอะไรที่มันดีกว่าเดิมจากไม่ดีกลายมาดีกว่าเดิมไหมหรือจากมันดีอยู่แล้วเสือกทำให้เลวกว่าเดิม ผมถามพวกคุณดูเนี่ย รัฐธรรมนูญมันดีอยู่แล้วปี 2540 แต่พวกคุณก็ทำให้มัน เลวกว่าเดิม เอารัฐธรรมนูญปี 60 มาใช้เนี่ยมันเลวกว่าเดิมไหมกลไกทาง การเมืองทางระบอบ รัฐสภารัฐธรรมนูญเต็มไปด้วยระบอบเผด็จการกลไกทางเผด็จการทั้งสิ้นผมถามว่าอย่างนี้มันปฏิรูปจากดีไปเลวหรือจากเลวมาดี ผมอยากถามนักกฎหมาย ผมอยากถามนักการเมือง พวกคุณต้องยอมรับความจริงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจริงหรือเท็จ การที่ประธานองคมนตรีเนี่ย ที่พาเข้าเฝ้า ทั้งสองครั้งที่ยึดอำนาจเนี่ยผมถามดูว่า มันมีหน้าที่อะไรของ องคมนตรีคณะองคมนตรีที่จำเป็นจะต้องพาทหารเข้าไปยึดอำนาจ มันเป็นหน้าที่เหรอ มันเป็นหน้าที่ของพวกองคมนตรีเหรอ เพราะฉะนั้น การที่สถาบันกษัตริย์มีองค์กรเลวร้ายพวกนี้เกิดขึ้นรอบข้างเนี่ย มันทำให้การปกครองในประเทศไทยไม่ใช่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เพราะมันมีองค์กรที่สนับสนุน ทำการรัฐประหารมันมีองค์กรที่สนับสนุนให้ประเทศไทยนั้นมีกลไกทาง เผด็จการเกิดขึ้นตลอดเวลา การตั้งองค์กรอิสระขึ้นมา การตั้งหน่วยงานที่เข้ามาทำหน้าที่ โดยอ้างว่าเป็นคณะกรรมการให้ความยุติธรรม ความจริงมันตรงกันข้าม คณะกรรมการต่างๆที่ตั้งกันขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ให้ความเป็นธรรมแต่เสือกให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ผมบอกตามตรง ว่านักการเมืองที่ประชาชนเลือกเข้าไปเนี่ยเขาเข้ามาสร้างความดีแต่พวกคุณเนี่ยไอ้พวกเผด็จการทั้งหลายเนี่ย เกรงว่านักการเมืองเนี่ย เขามีผลงาน วันๆพวกคุณก็กอกทางสื่อกอกใส่หูพี่น้องประชาชนว่านักการเมืองเนี่ยเข้ามาโกงกินชาติบ้านเมือง คือหน้าที่ของไอ้พวกเผด็จการทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกองคมนตรีทั้งหลายพวกนายทหารทั้งหลายเนี่ยนะ มีหน้าที่กอกใส่หูพี่น้องประชาชนอย่างเดียวว่านักการเมืองนี่เป็นคนไม่ดีนะเป็น คนที่ เอาเปรียบสังคมเอา เข้ามาแล้วเนี่ยโกงบ้านโกงเมืองทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนี่สิ่งที่พวกคุณปลูกฝังสังคมให้สังคมเห็นว่านักการเมืองเป็นคนไม่ดี นี่คือความคิดของพวกเผด็จการ นี่คือความคิดของพวกเผด็จการที่พยายามอ้างตัวเองว่าเป็นคนดี แต่ความจริงแล้วเนี่ย การที่พวกองค์คณะองคมนตรีเข้ามาทำหน้าที่เป็นองคมนตรีเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็เป็นข้าราชการมาไม่ว่าจะเป็นศาลไม่ว่าจะเป็นทหาร ทุกคนเนี่ยรับสินบนทั้งนั้น มีใครตอบได้ว่าทุกคนบริสุทธิ์ทำงานด้วยความบริสุทธิ์รับเงินเดือนเพียงอย่างเดียวมีใครกล้าตอบได้ไหม มีใครกล้าตอบได้ไหมว่าทุกคนเนี่ยมีความบริสุทธิ์ใจมือสะอาดไม่เคยรับสินบนใดๆทั้งสิ้นมีใครตอบได้ไหมไม่เคยโกงกินชาติบ้านเมืองไม่เคยตั้งงบประมาณต่างๆและได้ค่าคอมมิชชั่นค่าน้ำ ค่า นายหน้าต่างๆมีใครตอบได้ไหมว่าตัวเองนั้นมีความบริสุทธิ์ใจไม่เคย โกงกินชาติบ้านเมือง ผมถามข้าราชการทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวเองทำชั่วอยู่แล้วเนี่ยมักคิดว่าคนอื่นก็ทำชั่วตาม เมื่อสิ่งที่ตัวเองทำชั่ว แล้วคิดว่าคนอื่นเขาทำชั่วตามเนี่ย ก็เลยพานไปกล่าวหาใส่ร้ายนักการเมือง นักการเมืองเข้ามาทาง ที่ถูกต้องตามครรลองประชาชนเลือกเขาเข้ามา การที่ประชาชนเลือกเขาเข้ามาประชาชนย่อมมั่นใจแล้วว่าบุคคลคนนี้เนี่ยเหมาะสม มีคุณสมบัติครบถ้วน มีฐานะ ไม่ใช่คนยากคนจนแล้วไปฉกฉวยเอาข้างหน้าไม่ใช่เป็นคนประเภทนั้นเดินเข้าไปในสภาไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะ ไอ้คนพวกนี้ไม่น่าไว้วางใจส่วนคนที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยคนเขามีฐานะอยู่แล้วเนี่ยเขาอยากจะช่วยชาติเขาอยากจะช่วยเหลือคนยากคนจนเขาอยากจะ แบ่งปันความคิดความรู้ที่เขามีสะสมมาในอดีตนะจนทำให้เขามีประสบการณ์มากมายเนี่ยเขาอยากจะช่วยเหลือคนยากคนจนเนี่ยถามว่า ทำไมไปรังเกียจพวกเขา และพวกมึงเนี่ย เป็นข้าราชการที่โกงกินชาติบ้านเมืองมาตลอดตั้งแต่ เริ่มทำงานยศสัญญาบัตรเนี่ย ถาม ตรงๆเลยว่า ความชั่วของพวกมึงเนี่ยมันชั่วกันอยู่แล้วเนี่ยมึงจะไปเอาความชั่วไปสาดใส่ผู้อื่นเขาอีกเนี่ยซึ่งเขาทำงานเหนื่อยยากเขาใช้ความคิดเขาใช้สมองจนเขาประสบความสำเร็จมีฐานะร่ำรวยเป็นเจ้าของดาวเทียมที่พวกมึงใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ย ประเทศไทยที่มันใช้ดาวเทียมจะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยที่มันเจริญรุ่งเรืองอยู่ทุกวันเนี้ยใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนซื้อ เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งที่พยายามที่ไปกล่าวหาใส่ร้ายคนดีๆเนี่ย เราต้องคิดว่า เมื่อเอาสิ่งที่ไม่ดีไปยัดเยียดให้เขาเนี่ย มันมีความ รู้สึกว่ามีความเป็นธรรมไหม มันมีความเป็นธรรมเกิดขึ้นในสังคมไหม เมื่อเขาได้รับความเสียหายประชาชนก็ได้รับความเสียหายตามไปด้วย แล้วใครจะเป็นผู้เยียวยาประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อน ทหารเหรอองคมนตรีเหรอ คนพวกนี้ แสวงหาอำนาจอย่างเดียว ต้องการอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ต้องการมีอำนาจอยู่ในมือ ต้องการสั่งการกับหน่วยงานต่างๆอยู่เหนือทำตัวอยู่เหนือรัฐบาลที่ผ่านการเลือกตั้งมาแต่ทำตัวอยู่เหนือรัฐบาลเนื่องจากมีความใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์นี่คือกลุ่มคนพวกนี้ เพราะฉะนั้น ไอ้ระบอบประชาธิปไตยที่มีอยู่ในประเทศไทยน่ะมันไม่มีทางที่เป็นประชาธิปไตยไปได้เพราะว่ามันมีไอ้กลุ่มคนกลุ่มนี้ไอ้คณะองคมนตรีคุชนะเนี่ย ที่เป็นผู้บงการตั้งศาลรัฐธรรมนูญตั้งกกต.ตั้งปปช.ตั้งนู่นตั้งนี่ตั้งสวเนี่ยนะมันลากเอาคนของพวกมันเนี่ยเข้าไปคุมทั้งหมดทั้งสภาสูงสภาล่าง นะวุฒิสมาชิกเอ่ยสสเอ่ยคนพวกนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังชักใยเป็นผู้มีอำนาจในการปกครองในประเทศไทย ไม่ใช่นักการเมือง นักการเมืองเนี่ยเข้าไปซวยไปทำงานแล้วซวยอีก คนชั่วมันมีผมไม่ได้บอกว่านักการเมืองทุกคนมันดีหรอกมันมีนักการเมืองดีแล้วก็ต้องบอกว่าดีเนี่ยที่เขาทำอยู่ดีอยู่แล้วเขารวยอยู่แล้วเนี่ยเขามีทุกอย่างเนี่ยนี่เขาทำดีมึงก็เสือกเขาไม่บอกว่าไม่ดีแต่ไอ้คนโกงคนกินเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยโดยเฉพาะไอ้สื่อสารปากหมาทั้งหลายสื่อสารมวลชนที่อดอยากปากแห้งเนี่ยทำตัวเนี่ยเป็นสุนัขกินเนื้อ กินกระดูกคนที่เขาโยนเนื้อโยนกระดูกให้เนี่ยโกหก วันวันสร้างเรื่องสร้าง ราวให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเนี่ยผมถามว่า แบบนี้เนี่ยสังคมมันจะมีความเจริญไหม มันจะมีความเจริญรุ่งเรืองไหม ท่านผู้ฟังครับ ผมอยากสรุป เอาแค่นี้เราอยากสรุปว่าประเทศไทยมันไม่มีทางที่เป็นระบอบประชาธิปไตยไปได้หรอก เพราะนักการเมืองที่เข้าไปทำงานให้ประชาชนเนี่ยแม่งโคตรซวยเลย นี่จะเลือกตั้งอีก2 ปีเนี่ยเริ่มหาเสียงเริ่มยังไง เอาคนเสื้อแดงมานะคนเสื้อแดงมาเป็นนายกก็ซวยอีกเพราะตราบใดที่ยังมีไอ้พวกเหี้ยเป็นองคมนตรีอยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวแม่งก็เอาเงินไปโยนใส่ไอ้สื่อสารมวลชนใส่ร้ายไปโยนใส่ไอ้ศรีสุวรรณเอามาฟ้องร้อง คือมันจะวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ย มันไปไม่เป็นระบบอ่ะ ไปดูประเทศอื่นอย่างเงี้ยที่อเมริกาเนี่ย เราไม่ชอบเลือกมาแล้วเราไม่ชอบแล้วก็ทนทรมานกันต่อไปเพราะหนึ่ง มันเป็นเรื่องของกฎกติกา เราไม่สามารถทำอะไรได้ เศรษฐกิจก็ไม่ดีธุรกิจก็ไม่ดี เสียงส่วนใหญ่เขาเลือกมาแล้วพวกเราเนี่ยไม่เลือกแต่ก็หวานนั่งหวานอมขมกลืนอยู่เนี่ยเจ็บปวดอยู่จนกว่าจะหมดวาระเนี่ย นั่งเจ็บปวดอยู่เนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันก็ไปตามเป็นไปตามคำลองของระบอบประชาธิปไตยอย่างนี้เขาเรียกระบอบประชาธิปไตยแต่ประเทศไทยแม่งไอ้เหี้ยพอมึงเกลียดเขาเนี่ยคือก็เห็นนายกทุกคนมึงเกลียดทุกคนน่ะไอ้พวกเผด็จการมันเกลียดนายกทุกคนมันไม่เคยชอบนายกคนไหนเลยไม่จำเป็นต้องนามสกุลชินวัตร นามสกุลอื่นมันก็เกลียดไอ้คนพวกเหี้ยเนี่ย เพราะมันเป็นคนที่คลั่งไคล้ระบอบเผด็จการ มันต้องการอยู่เหนือนักการเมืองไอ้คนพวกนี้ แล้วก็ใช้ในหลวงนะมาเป็นเครื่องมือ บงการทุกอย่างมีในหลวงเป็นประมุขคนเดียวไม่พอไอ้พวกหานี่แม่งอยากจะเป็นประมุขกันอีก20 คนเนี่ยถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง และประเทศไทยมันจะไปรอดเหรอ ประเทศไทยมันจะไปรอดเหรอ เอาละ วันนี้เอาสั้นนานไปนิดนึงนะอยากจะพูดสั้นๆ เดี๋ยวมีต่ออีกหลายหลายภาค สำหรับพวกองคมนตรีนะคณะองคมนตรีเนี่ย ความชั่วของพวกคุณมันมีเยอะมาก สิ่งที่ประเทศไทยชิบหายอยู่ทุกวันนี้คนดีๆเนี่ยเขาต้องมาซวยไปเพราะไอ้พวกคุณเนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยใครคนดีๆใครเขาอยากมาเป็นนายกรัฐมนตรีใครเขาอยากจะมาทำงานการเมือง ให้ช่วยเหลือคนยากคนจนแม่งมีแต่พวกไอ้เผด็จการเต็มบ้านเต็มเมืองคุมประเทศอย่างเงี้ย คนไทยลองนึกดูดีๆนะ ถ้าไม่มีนักการเมืองดีๆเข้ามาบริหารประเทศแม่งมีแต่ไอ้ส้นตีนทหารที่ปลดเกษียณไปแล้วเนี่ยไอ้แก่ทั้งหลายที่มันอยู่ในวังเนี่ยนะออกมาแม่งคุมประเทศทั้งหมดเนี่ยถามว่าแม่งจะชิบหายไหมดูไอ้ประยุทธ์แม่งคุมประเทศ 8-9 ปีมันมีชิบหายไหมไปกู้เงินเขาเป็นล้านล้านบาทเนี่ยผมถามว่าชิบหายประเทศไทยชิบหายไหม คิดกันดูดีๆนะ คนดีๆเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาไม่อยากมาเป็นนักการเมืองหรอก เพราะมันมีไอ้พวกเหี้ยองคมนตรีเนี่ย นะ ไม่อยากจะเรียกไอ้คณะองคมนตรีเลย ไม่อยากจะเรียกไอ้คณะองคชาติแห่งชาติวันนี้เอาเท่านี้ครับไอ้คณะองคชาติแห่งชาตินะ มึงพอได้แล้วประเทศไทยชิบหายก็มาจากพวกมึงนั่นแหละวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เอนก ซานฟราน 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 จากบ้านเกิดเมืองนอนมุ่งสู่นครซานฟรานซิสโก เป็นเพียงชาวบ้านไม่ใหญ่โตจะแชร์ความช้าโชว์พวกศักดินา ไล่เผด็จการเอนก ซานฟรานไม่เคยกลัวใคร ไล่ มันออกไป คนกษัตริย์ไทยกับเอนก ซานฟรานไล่เผด็จการเอนก ซานฟรานไม่เคยกลัวใคร ไล่ มันออกไป คนกษัตริย์ไทยกับเอนก ซานฟราน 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 อเนกซานฟราน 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 อยู่ไม่ได้ก็แยกกันโลกปัจจุบันมันยุคเสรี ใครจะอยู่กับระบอบอัปรีแถมเจ้าให้ฟรีกูก็ไม่เอา แยกกันออกไป จะกราบยังไงก็ตามใจพี่ แยกกันละดี ระบอบอัปรีพวกกูไม่เอา แยกกันออกไป จะกราบยังไงก็ตามใจพี่ แยกกันละดี ระบอบอัปรีพวกกูไม่เอา อเนกซานฟราน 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 จากบ้านเกิดเมืองนอนมุ่งสู่นครซานฟรานซิสโก เป็นเพียงชาวบ้านไม่ใหญ่โตจะแชร์ความช้าโชว์พวกศักดินา ไล่เผด็จการอเนกซานฟรานไม่เคยกลัวใคร ไล่มันออกไป คนกษัตริย์ไทยกับอเนกซานฟรานไล่เผด็จการอเนกซานฟรานไม่เคยกลัวใคร ไล่มันออกไป คนกษัตริย์ไทยกับอเนกซานฟราน อเนกซานฟราน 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 อยู่ไม่ได้ก็แยกกันโลกปัจจุบันมันยุคเสรี ใครจะอยู่กับระบอบอัปรีแถมเจ้าให้ฟรีกูก็ไม่เอา แยกกันออกไป จะกราบยังไงก็ตามใจพี่ แยกกันละดี ระบอบอัปรีพวกกูไม่เอา แยกกันออกไป จะกราบยังไงก็ตามใจพี่ แยกกันละดี ระบอบอัปรีพวกกูไม่เอา ไล่เผด็จการอเนกซานฟรานไม่เคยกลัวใคร ไล่มันออกไป คนกษัตริย์ไทยกับอเนกซานฟราน อเนกซานฟราน